พี ซี ยี่สิบห้า ท็อป หรือ พี ซี สามสิบ ครับ เค เก้าหนึ่งขีดสาม ของสตึกนะครับ ไม่ใช่ของอำเภอลำดวนสุรินทร์ สีดำขอบเหลือง เมตรหกสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับรับน้ำหนักสามตันครึ่ง อันนี้ พี ซี ห้าห้า สุราษฎร์ใช่ไหม สุราษฎร์สั่งเข้ามา กำลังทำชุดไฟ เดินทางพรุ่งนี้เย็นนะครับ ถึงมะรืนเช้า อันนู้นของใคร ดำเขียวนี่ของใคร โคราช โคราช ดำเขียวโคราชมารับพรุ่งนี้เช้านะครับ ดำเขียวโคราชบรรทุกรถไถ แอล ห้าสิบ เสร็จแล้ว อุดร ดี ซี เจ็ดสิบ กับ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า สำหรับบรรทุกรถเกี่ยว เสร็จแล้วนะครับ ถึงมะรืนเช้าเช่นกัน คิวที่สั่งมาก็ ท่านอื่นๆก็รอนะครับมี แอล ห้าสิบ ของ สตึก ทำพรุ่งนี้กับ ที ซี ห้าห้า ของ ชลบุรี สั่งสีเขียวอ่อนขอบเหลือง พรุ่งนี้นะครับสองคัน